ณ โคกรวงทองจังหวัดพระนครศรีอยุธยา แม่โพศพแม่โพสี แม่นางธรณี เจ้าที่เจ้าทาง ลูกช้าง มาเส้น มาไหว้ ให้ออกรวง ออกงาม ให้ได้ กอบลำ ก็ ละเอียนเธอ ปีพุทธศักราช 2555 สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี เสด็จเยือนจังหวัดพระนครศรีอยุธยา ทรงเปิดโรงสีข้าวมูลนิธิชัยพัฒนา ทรงทอดพระเนตรสาธิตการปลูกข้าว พระองค์ทรงมีน้ำพระทัยห่วงใยปวงประชาทุกคน พระเทพ เทพผู้ทรงบุญ เจริญลาภเจริญยศเจริญวัย เจริญใน บุญบารมี ล้ำสมเด็จพระเทพพิตา ทรงมาช่วยนำเจริญรอยธรรม เจริญรอยไทย จอมกวีศรี ประชา ข้าบาทให้มา เถิดพระปรีชาทั่วไป ร้อยเราบทกลอนซึ้งซ่อนงานศิลป์ของไทย และเป็นหลักชัย ของนักเพลงสยาม เอาใจ รวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ขอแทนพรหมผู้รักพระบาท แล้วโรยไม้ดอกสี ที่พระ ราช บูชาในนามน้ำเพลงทุกคน เมื่อพระเทพสถิตใน ขอให้ปวงไทยจงหลงเจียงไกลให้พร ด้วยแรงบุญญา ด้วยพรจากฟ้า ยังบนโปรดบันดาลดลให้พระองค์ ทรงพระเจริญ เอาใจ รวมมารวมร้อยเป็นเกลียวกลม ขอแทนพวงผู้รักพระบาท แล้วโรยไม้ดอกเหมือนสี ที่พระราชงามบูชาในนาม น้ ด้วยพรจากฟ้า โปรดบันดาลบุญ ให้พระองค์ ทรงพระ
เสียงปรบมือดังๆกับมทรรัตนโกสินทร์ด้วยนะคะจบไปเรียบร้อยนะคะสำหรับบทเพลงพระเทพทรงบุญนะคะโดยมทรรัตนโกสินทร์นะคะนี่คือ9มทรนะคะในรอบเพลงช้านะคะก็จบไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะอีกสักครู่เราจะต่อกันในรอบเพลงเร็วนะคะตอนนี้เก็บคะแนนกันไปที่เรียบร้อยในรอบเพลงช้านะคะน้องๆนักแสดงเรียนเชิญด้านหน้าเวทีก่อนนะคะ เดี๋ยวนักแสดงเรียนเชิญหน้าเวทีก่อนเลยลูก แล้วก็สตาฟเคลียร์เวทีเลยนะคะตอนนี้จะอยู่ในช่วงของการจับเวลาอยู่นะคะเรียนเชิญด้านหน้าเวทีเลยนะคะ เรียนเชิญคณะผู้บริหารถ่ายรูปกับนักศึกษาได้เลยนะคะวันนี้ท่านรองศาสตราจารย์ดร.อุดมวิทย์ชัยสกุลเกียรติอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลรัตนโกสินทร์นะคะเดินทางให้กำลังใจนักศึกษาถึงที่เลยนะคะกับเรียนเชิญค่ะ นี่คือการแข่งขันการประกวดร้องเพลงลูกทุ่งประเภททีมนะคะในวันนี้นะคะในรอบเพลงช้าผ่านพ้นไปทั้ง9มทรนะคะมทรตะวันออกมทรศรีวิชัย หยุดเวลาค่ะ
ในรอบเพลงช้ามทรรัตนโกสินทร์ใช้เวลาในการแสดง 13 นาที 33 วินาทีค่ะ
ไม่เกินเวลานะคะสำหรับมทรรัตนโกสินทร์นะคะ เรียนเชิญค่ะคุณหมอเชิญค่ะ
ครับสวัสดีมทรรัตนโกสินทร์นะครับเป็นการปิดเพลงช้าได้ ซาบซึ้งประทับใจมากในแง่ของวัตถุประสงค์ของการแสดงคือทำถึงมากนะครับ ทำถึงมากแล้วก็มันกินใจนะครับตอนจบของการแสดงเนี่ยผู้ชมหลายคนยกมือไหว้ไปด้วยเลยนะครับถวายสักการะไปด้วยเลย โชว์นี้นะครับจุดเด่นอยู่ที่สัญญาหลายๆอย่างเลยฉลาดมากที่เลือกเรื่องการเกี่ยวกับเกษตรกรรมข้าวนะครับพระแม่โพธิ์ศพมาและพระแม่โพธิ์ศพเองก็ดูเป็นดูใหญ่ดูเป็นเทพธิดา ดูครอบคลุมไปทั้งหมดดีนะครับ สัญญาของสีม่วง สัญญาของพาน มีความว้าวฉากหนึ่งคือตอนลากพระบาทที่ปูพรมแดงลงมาวันนี้ขนลุกมากเลยนะครับ อันนี้ดีนะครับ แดนเซอร์ชายอาจต้องระวังเรื่องรองเท้าเพราะมีจุดลื่นเยอะ แต่ก็ดีที่ประคองกันไว้ได้ แล้วก็แก้ปัญหาไปได้ด้วยดีนะครับ ภาพรวมคือประทับใจแล้วจบได้สวยงามของรัตนโกสินทร์ดีมากครับ ชื่นชมครับ
ค่ะขอบคุณคุณเบิร์ตค่ะช่วงนี้ให้ทางด้านของน้องๆนักศึกษามทรรัตนโกสินทร์นะคะได้พักผ่อนเปลี่ยนชุดนะคะเจอกันอีกรอบในรอบเพลงเร็วนะครับปรบมือกับมทรรัตนโกสินทร์หน่อยแล้ว โอเคเปลี่ยนชุดได้เลยนะคะเจอกันในรอบเพลงเร็วนะคะ ผ่านพ้นไปเป็นที่เรียบร้อยนะคะสำหรับ9มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลทั้ง9แห่งมาจากมทรล้านนา มทรตะวันออกมทรธัญบุรีมทรพระนครมทรกรุงเทพมทรศรีวิชัยมทรสุวรรณภูมิมทรอีสานและมทรรัตนโกสินทร์ที่จบไปเมื่อสักครู่นะคะในการแข่งขันเพลงลูกทุ่งประเภททีมในรอบเพลงช้านะคะเราเก็บคะแนนในช่วงแรกกันก่อนนะคะเดี๋ยวให้กรรมการได้รวมคะแนนสักครู่ในช่วงนี้นะคะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเก็บคะแนนกันต่อในรอบเพลงเร็วนะคะเพราะฉะนั้นฝากย้ำเตือนทุกท่านด้วยใครที่เข้ามาติดตามการรับชมหรือว่าใครที่อยู่ใกล้นะคะก็เรียนเชิญค่ะกับงานสืบสานวัฒนธรรมนะคะก้าวราชมงคลแห่งประเทศไทยครั้งนี้ครั้งที่ 14 นะคะโดยในปีนี้มทรสุวรรณภูมิเรานะคะเป็นเจ้าภาพในการจัดการประกวดนะคะแล้วก็ร่วมกันกับทางด้านของวัดพนัญเชิงวรวิหารนะคะเนื่องในโอกาสนะคะสมโภชองค์หลวงพ่อโตครบ 700 ปีนะคะก็ถือว่ามาร่วมงานกันมาทำบุญมาไหว้พระนะคะก็ได้บุญกันไปด้วยนะคะสำหรับการประกวดในคืนนี้นะคะจะเป็นการตัดสินโดยคณะกรรมการ 100 คะแนนจากน้ำเสียงการถ่ายทอดอารมณ์เพลงการสื่อสารความพร้อมเพรียงของนักแสดงนะคะรวมถึงงานโชว์ที่ตระการตามากๆในแต่ละมทรที่มานะคะความคิดสร้างสรรค์การแต่งกายต่างๆรวมเป็น 100 คะแนนค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับที่2นะคะจะได้เงินสดมูลค่า 5,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านอธิการบดีมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมิค่ะรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งจะได้เงินสด 7,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะและรางวัลชนะเลิศจะได้เงินสดมูลค่า 10,000 บาทพร้อมถ้วยรางวัลพระราชทานนะคะจากสมเด็จพระนิธิถาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีค่ะเพราะฉะนั้นฝากทุกท่านได้ติดตามด้วยอย่าเพิ่งไปไหนนะคะขอพักสัก5 นาทีให้ทุกท่านได้หายใจให้นักแสดงได้เปลี่ยนชุดนะคะให้ทุกท่านได้หาของรับประทานอร่อยอร่อยลองท้องกันก่อนแล้ว5 นาทีเราจะกลับมาเจอกันกับ9มทรในรอบเพลงเร็วจากนั้นเราจะตัดสินกันทันทีค่ำคืนนี้จะมีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่จะได้ครองถ้วยพระราชทานค่ะพักสักครู่ค่ะ